สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ข่าวเช้าในวันนี้นะครับ ผมจะมาขยายความนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์นะครับ ที่สมาชิกประกันสังคมนะครับกำลังจะได้รับนะครับ จากมติครม.นะครับ ที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของคำว่า สาม ขอนะครับ ก็คือเป็น สาม ข้อเรียกร้องนะครับของสมาชิกประกันสังคมนะครับทางภาครัฐก็โดยครม.ก็มีการอนุมัติหลักการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ยังไม่มีผลนะครับครม.อนุมัติแล้วต้องไปออกเป็นกฎหมายนะครับ ซึ่งเช้าวันนี้นะครับท่านโฆษกประกันสังคมได้มีการจัดรายการวิทยุ แล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับถึงรายละเอียดว่า เอ่ออย่างแรกก่อนนะครับครม.อนุมัติแล้วนะครับ สาม ขอแต่ต้องนำไปทำเป็นร่างกฎหมายนะครับ กว่าจะผ่านขั้นตอนอีกหลายเดือนเลยนะครับ ซึ่งจากคำพูดของท่านโฆษกประกันสังคมนะครับ อีกอย่างน้อยก็ หกเจ็ด เดือนนะครับ กว่าที่จะบังคับใช้เป็นกฎหมายได้นะครับ เพราะว่าที่ครม.อนุมัตินั้นเป็นร่างกฎหมายนะครับ ต้องไปดำเนินการออกเป็นกฎหมาย ผ่านกฤษฎีกานะครับ มีการตรวจทานแก้ไขอะไรกันอีกหลายรอบนะครับ มีขั้นตอนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ยังต้องมีกฎหมายลูกนะครับ ที่เป็นรายละเอียดวิธีปฏิบัติอีก ฉะนั้นแล้ว สาม ขอก็ขอให้เข้าใจไว้ก่อนว่าอนุมัติแล้วแต่ยังต้องอีกอย่างน้อย หกเจ็ด เดือนกว่าจะเริ่มนะครับ สามารถที่จะ รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับ มาเริ่มกันที่รายละเอียดของ สาม ขอนะครับ วันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดเรื่องแรกนะครับ เกี่ยวกับ ขอข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือขอเลือกนั้นนะครับ วันนี้ท่านโฆษกประกันสังคมนะครับ ไม่ได้มีการ จำแนกแจกแจงนะครับว่าสิทธิประโยชน์นี้นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตราใดบ้าง ฉะนั้นแล้วจึงต้องขอติดนะครับเป็นคำถามใหญ่ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าประกันสังคมไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดนะครับ ว่าหมายถึงเฉพาะมสามสามเท่านั้น หรือรวมมสามเก้า มสี่สิบด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับคือหลักๆคือของมสามสามอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าสิทธิประโยชน์ทุกอย่างนะครับในสามข้อนั้นนะครับ ก็จะมุ่งเน้นไปที่มสามสามนะครับ เพราะว่าข้อเรียกร้องก็มาจากมสามสามนะครับ ขอข้อแรกนะครับก็คือขอเลือกนะครับจากเดิมนะครับ ผู้ประกันตนมสามสามนะครับเมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีนะครับจะถูกล็อกด้วยเงื่อนไขว่าท่านส่งเงินประกันสังคมมาแล้วกี่เดือนนะครับถ้าหากว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะถูกล็อกนะครับให้รับบำเหน็จเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็จะถูกล็อกให้รับบำนาญเท่านั้น ซึ่งบางครั้งนะครับเราต้องการเป็นเงินก้อนมากกว่านะครับฉะนั้นขอข้อแรกนะครับก็คือการปลดล็อกนะครับให้ ผู้ที่อายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับบริบูรณ์แล้วนะครับถ้าหากว่าท่านส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วนะครับจากเดิมที่ถูกล็อกให้รับบำนาญเท่านั้นนะครับจะ สามารถให้เลือกรับบำเหน็จได้นะครับนี่คือการปลดล็อกกรณีที่ส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับ นี่คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับการ ขอ การขอรับคืนบางส่วนอันนี้ น่าจะ ทำให้หลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับการขอรับคืนบางส่วนนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ขอรับคืนนะครับอย่างแรกนะครับต้องมีจำนวนเดือนขั้นต่ำนะครับ ในการส่งด้วยนะครับว่าส่งเงินมาแล้วอย่างน้อยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะต้องสิบสองเดือนนะครับถึงจะรับคืนบางส่วนได้และการรับคืนบางส่วนนั้น จะต้องขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นประเทศนะครับมีการประกาศภาวะฉุกเฉินภาวะวิกฤตอะไรบ้างเช่นโควิดแบบนี้เป็นต้นนะครับไม่ได้หมายความว่า เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างปกติแล้วใครจะไปขอรับคืนบางส่วนได้นะครับสำหรับเงินชราภาพฉะนั้นแล้วต้องทำความเข้าใจใหม่เลยนะครับว่าเงินชราภาพที่มีการปลดล็อกนะครับให้รับคืนบางส่วนนั้นนะครับ เฉพาะกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินจำเป็นซึ่งต้องเป็นการประกาศภาวะทั้งประเทศด้วยนะครับฉะนั้นแล้วไม่ใช่เป็นการทั่วไปไม่ใช่อยู่ๆก็จะไปขอรับคืนบางส่วนได้นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับในเรื่องของการขอกู้นะครับคำว่าขอกู้นะครับก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ว่าเป็นการกู้เงินในประกันสังคมนะครับจริงๆแล้วเป็นการนำเงิน ส่วนที่ เอาคืนออกมาไม่ได้นะครับมีเงินชราภาพอยู่ในประกันสังคมเท่าไหร่เอาไปเป็นวงเงินหลักทรัพย์ค้ำประกันซึ่งประกันสังคมก็จะส่งตัวเลขนี้ไปให้ธนาคารที่เข้าร่วมโครงการเดี๋ยวต้องมีการทำ เอ็ม โอ ยู กับธนาคารว่ากู้ธนาคารไหนได้บ้างโดยหลักทรัพย์ค้ำประกันก็คือเงินชราภาพของเราที่อยู่ในประกันสังคมนั่นเองฉะนั้นคำว่าขอกู้ต้องเข้าใจใหม่ว่าไม่ได้หมายความว่ากู้โดยตรงกับประกันสังคมแต่ไปถึงไปกู้ธนาคารตามปกติแต่ประกันสังคมจะร่วมมือกับธนาคารในการส่งตัวเลขนะครับยอดเงินเงินชราภาพที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมของท่านนั้นไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนั่นเองนะครับฉะนั้น นี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับที่วันนี้ท่านโฆษกประกันสังคมได้ออกมาชี้แจงจากนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งประการแรกก่อนนะครับยังไม่ต้องไปติดต่อประกันสังคมนะครับกฎหมายยังไม่มีผลบังคับใช้ยัง ยังเหลือเวลายังต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยก็ หกเจ็ด เดือนเลยนะครับ ประการที่สองนะครับ ถามว่ามาตราไหนบ้างนะครับที่ได้รับสิทธิประโยชน์สามขอนี้นะครับก็ หลักๆก็คือมสามสิบสามแน่ๆนะครับมสามสิบเก้านั้นมีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะคล้ายกับมสามสิบสามเลยต่างแค่ประกันว่างงานเท่านั้นฉะนั้นแล้วจึงมีความเป็นไปได้สูงมากว่า สามขอนี้นะครับก็จะรวมทั้งมสามสิบสามและสามสิบเก้าแต่ก็ยังไม่ได้มีใครมาจำแนกแจกแจงให้อย่างแน่ชัดณเวลานี้นะครับ ส่วนมสี่สิบนั้นมีโอกาสน้อยที่จะรวมนะครับเพราะว่าเงื่อนไขในการรับสิทธิประโยชน์เรื่องเงินบำนาญก็จะแตกต่างกันไปฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะ ไม่ได้รวมมาตราสี่สิบนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีใครออกมาจำแนกแจกแจงให้ฉะนั้นที่แน่ๆมสามสิบสามได้แน่นอนมสามสิบเก้ามสี่สิบนะครับต้องรอรายละเอียดว่าได้ด้วยหรือไม่นะครับก็ขอติดไว้เท่านี้ก่อนถ้าหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวจะนำมาแจ้ง ในรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ค่อนข้างใหม่มากเพราะว่าร่าง กฎหมายก็เพิ่งผ่านครม.แล้วมันยังเป็นแค่ร่างกฎหมายด้วยยังต้องมีรายละเอียดอีกมากฉะนั้นแล้วก็ เป็นเรื่องธรรมดาที่ความชัดเจนจะ ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าหากผมได้รับข่าวสารมาตรการรายละเอียดเกี่ยวกับสามขอนี้เพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เรื่องมาตรการอื่นๆนะครับยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็ขอแจ้งเพียงเรื่องของประกันสังคมสามขอก่อนนะครับถ้าหากว่าหลังจากนี้มีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ